นักตกปลาทุกท่านนะครับแล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามาชมคลิปนี้กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันที่คลองส่งน้ำสุวรรณภูมิเหมือนเดิมนะครับ ก็หมายที่ผมลงวันนี้ก็เป็นหมายประตู2นะครับ ก็มาตามล่าหานินโบนะ เห็นเขาได้เราก็อยากได้มั่งนะครับ <laughs> ประมาณนี้เหมือนเดิมนะครับ ก็อะไรอะไรก็เหมือนเดิม มีเปลี่ยนแปลงอยู่ 2-3 อย่างนะครับก็เหยื่อนี่จะเป็นเหยื่อสูตร ของผมอยู่แล้วนะครับ ที่ใช้เป็นประจำอยู่แล้วนะครับ เป็นเหยื่อออก อ่างออกอะไรนะครับ ส่วนผสมเดี๋ยว บอกอีกทีนึงนะครับ แล้วก็ตัวนี้มีตัวเกี่ยว 2 อย่างนะครับ ก็จะมีตัวนี้จะเป็นหมูยอนะครับ ตัวเกี่ยวหมูยอนะครับ แล้วก็ มันหมูหมักไข่เป็ดนะครับ นี่ ผมเคยใช้แล้วนะ หมูยอใช้ได้ผลนะครับประมาณนี้ ก็จะประมาณนี้นะครับ เหยื่อก็หัวเชื้อผลไม้รวมนะ ตัวแต่งอะไรเดี๋ยวจะขึ้นบอกอีกทีนึงแล้วกัน นะครับ ในส่วนของอุปกรณ์ก็เหมือนเดิมนะครับ ไม่มีเปลี่ยนแปลง ค่อนข้างที่จะ ตายตัวแล้วนะสำหรับในส่วนของอุปกรณ์ชุดสายหน้าของผมนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็อากาศกำลังดีนะ น้ำไม่เย็นเท่าไหร่นะครับ นักตกปลาก็เริ่มทยอยมากันแล้ว ประมาณนี้นะสำหรับหมายคลองส่งน้ำสุวรรณภูมินะครับ หมายประตู2นะนู่นนักตกปลาก็เริ่มมาแล้ว โอเคครับเดี๋ยวติดตามรับชมกันดูนะจะมีผลงานไซส์สวยๆหรือเปล่านะครับ ก็น้องนินโบจะมาให้เราเห็นหรือเปล่า จะมีผิดคิวไหมเดี๋ยวติดตามรับชมกันดูนะครับสำหรับวันนี้นะโอเคครับ ลุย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  โอ้ สวยสวย โอ้ ไอ้นี่เลยอะ มาแล้วปลากินแล้ว โอ้โห2ตัวติดเลย น้ำเดือดเลยอ่ะตู้มน้ำเดือดกระจายเลย ดู นี่ฮะ ปิดท้ายตะเพียนตัวอ้วนนะครับ ไซส์อ้วนมากเลย ดู <laughs> ส่งงานครับผมส่งงาน พอได้อยู่นะครับรอดแห้วนะ พอมีตัวอยู่ มีไซส์สวยๆมา 2-3 ตัวนะฮะ อ้วนๆอยู่ ประมาณนี้นะครับนี่ฮะ ก็ประมาณนี้นะครับวันนี้รอดแห้วนะก็มีไซส์สวยๆอยู่2 ตัว 3 ตัว นะครับแล้วก็ปิดท้ายด้วยตะเพียนไซส์อ้วนนะประมาณนี้นะครับ ไซส์ถือว่าโอเคอยู่นะไซส์ฝ่ามือเลยนะครับเนี่ย ไซส์สวยเลยปลานิล <laughs> อะไรวะเนี่ยอะไรวะเนี่ยอะไรวะเนี่ย โอ้ตายเนี่ยตะเพียนอ้วนนะครับปิดท้ายนะอ้วนมากเลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับรอดแห้วนะ สำหรับหมายคลองส่งน้ำสุวรรณภูมินะครับหมายประตู2นะครับวันนี้วันพุธที่29นะ รอดแห้วจริงๆนะครับ <laughs> ประมาณนี้นะครับ ก็นาๆก็ถอดใจกันไปหลายคนนะครับ บางคนก็ย้ายหมายกันนะครับประมาณนี้ ก็ร้อนแห้วจริงๆวันนี้ <laughs> โอ้ชีวิตเลยครับก็ วันนี้ก็ ค่อนข้างที่จะเหงาหน่อยนะครับวันนี้ อากาศไม่เป็นใจนะอากาศ เย็นนะครับเย็น น้ำนี่เย็นเจี๊ยบเลยนะครับนาๆหลายท่านแกก็ถอดใจนะครับบางคนก็ กลับบ้าน <laughs> บางคนก็ย้ายหมาย เหงาจริงๆเหงามาก ปลาไม่เข้าเลย นะครับแล้วก็ ปลาล่าเนื้อเยอะนะครับปลา ปลากายเพียบเลยนะครับใครที่สายปลากายนะผมแนะนำเลยคลองส่งน้ำนะครับตอนนี้ นะครับ ตอนนี้ปลากายเนี่ยคือแบบเยอะมากเลยครับ โอ้ปลากายมีแต่ตัวใหญ่ๆไซส์สวยๆอย่างนั้นเลยนะครับ ใครที่เป็นสายปลากายนะ ผมแนะนำเลยคลองส่งน้ำสุวรรณภูมินะครับเต็มไปหมดเลยนะครับ โอ้ขึ้นน้ำเดือดดึมดำดึมดำใหญ่เลยนะครับ ทั้งวันนะครับ โดยเฉพาะประตู3นี่เดือดมากนะครับปลากายนะครับ ประมาณนี้ ครับก็ อากาศวันนี้ก็ค่อนข้างเย็นนะครับ ไม่มีเหงื่อเลยนะครับ <laughs> ตกปลามาทั้งวันไม่มีเหงื่อเลยนะครับ น้ำนี่เย็นเจี๊ยบเลยนะครับ โอ้ยปลา มันเข้า ช่วง10 โมงนะครับ เข้าแป๊บเดียวนะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็มาห่างตัวนะครับ มาบ้างไม่มาบ้างนะครับ นี่ก็พอเอาตัวรอดได้นะครับน้าหลาย ๆ ท่านแกก็ถอดใจนะครับ หนีไปนะ หมายประตู2ข้างๆผมนี่ก็เปลี่ยนเจ้าประมาณ3เจ้านะครับ วันนี้ <laughs> คนนี้เข้าคนนั้นออกคนนั้นเข้าคนนี้ออกนะครับ ก็ประมาณ3เจ้านะครับ ผมนี่ก็ยังดันทุลังตียันตอนนี้บ่าย 3:40แล้วนะครับ ก็ดันทุลังอยู่นะครับ ก็พอดีก็เรายังพอรู้หน่อยว่าตรงไหนมันมีปลานะครับ ก็อัดเข้าไปตรงนั้นอย่างเดียวนะครับ ก็มีหวานบ้าง สักพักหนึ่งนะครับ ลองดู นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็โอ้วันนี้ โหดมาก นะครับ ก็นานๆหลายๆท่านก็ <laughs> น่าจะรู้นะครับ โอ้ใครที่มาตกปลาคลองส่งน้ำวันที่อะไรวันพุธที่ 29นี่น่าจะรู้นะครับวันนี้ถือว่าไม่แห้วนะ ได้ตัวอยู่นะครับรอดแห้วนะครับ ก็ประมาณนี้เดี๋ยวยังไงคลิปหน้าค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ จะไปที่ไหน ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมกันแล้วกันนะครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมกันเรื่อยมา วันนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้แล้วกันครับผมขอบคุณมากครับ